ช่วงนี้มาติดตามประเด็นทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ไปมุ่งเพิ่มศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี พร้อมดูแลผลประโยชน์ของเกษตรกรไทย ย้ำบอกว่าต้องพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนเจรจาภาษีสหรัฐค่ะ โดยนางณฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อขยายศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวและข้าวคุณภาพดีแบบยั่งยืน ภายใต้โครงการสนับสนุนการลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะ บอกว่าการจัดงานในครั้งนี้มุ่งเน้นการผลิตและการกระจายเมล็ดพันธุ์ดี เปิดโอกาสให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเกี่ยวกับการพัฒนาข้าวด้วยตนเอง ช่วยให้ชุมชนและองค์กรชาวนา เกิดความเข้มแข็ง ซึ่งปัจจุบันมีศูนย์ข้าวชุมชน 5,704 ศูนย์ และปี 2568 มีเป้าหมายจัดตั้งศูนย์ข้าวชุมชนเพิ่ม รวมเป็น 7,485 ศูนย์ และจะขยายเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง ภายในงานยังมีการจัดนิทรรศการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร รวมถึงการบรรยายให้ความรู้ สนับสนุนการทำงานของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ส่วนประเด็นการค้าสหรัฐที่มีมากขึ้น การขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าก็มีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ย้ำนะคะว่าจะต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรและสินค้าเกษตรส่งออก ของไทย อันนี้ให้ความสำคัญมากที่สุดค่ะ